สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปขี่รถเล่นแล้วก็ถ่ายรูปชมวิวนะครับผม แต่ว่าจุดที่จะขึ้นไปคือว่ากางเต็นท์ไม่ได้นะครับ ก็เราก็ได้แค่ขี่ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูป หรือว่าชมวิวแล้วก็กลับลงมานะครับ พอดีมีพี่ๆเขามาจากต่างจังหวัดนะครับ มาเยือน ก็เลยพาเขาขึ้นไปขี่รถชมวิวแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนะครับ วันนี้ก็คือ ฝนตกมานะครับเมื่อคืนแล้วก็ช่วงเช้าๆก็ตกไปปล่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าตกหนักนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็สวยงามนะครับ ก็จะมีนักวิ่งนักปั่นก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ เส้นนี้ บรรยากาศดีนะครับ สองข้างทางก็จะร่มรื่นดีนะครับ ถ้าเกิดใครวิ่งผ่านมาทางจังหวัดระยองนะครับ จะไปจันทบุรีหรือไปจังหวัดตราดนะครับ ก็สามารถแวะขึ้นมาชมวิวได้นะครับ ตรงค่ายลูกเสือจังหวัดระยองนะครับ หรือว่าเขายายดานั่นเองครับผม ก็จะอยู่ก่อนถึงสามแยกไฟแดงบ้านเพนะครับ ถ้าออกจากตัวเมืองจังหวัดระยองมา ให้สังเกตซ้ายมือนะครับ วัดเขาสำเภาทองนะครับ พอเจอวัดเขาสำเภาทองแล้วก็จะมีป้ายบอกทางครับ ให้เราเลี้ยวเข้ามาข้างๆวัดนะครับ เลี้ยวเข้ามาข้างวัดก็จะผ่านโรงเรียน แล้วก็จะมาเจอรูปปั้นค่ายลูกเสือจังหวัดระยองนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางมาตลอดนะครับ จนถึงทางเลี้ยวขึ้นยังจุดชมวิวนะครับ อย่างจุดนี้ที่ให้พี่เขาแซงขึ้นไปก่อนก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์วิทยุช่องห้านะครับ น่าจะน่าจะใช่นะครับ ถ้าเห็นคร่าวๆ ระยะการเดินทางจากตรงหน้าวัดนะครับ ขึ้นไปยังจุดชมวิวก็ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับ ไปกลับก็ สิบสองถึงสิบสาม กิโลนะครับ ก็ไม่ถือว่าไกลนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นเหมือนเราขี่รถขึ้นเขาปกตินะครับ เป็นโค้งขึ้นเขา ก็จะมีชันบ้าง แล้วก็ลงเนินบ้างขึ้นเนินบ้างสลับกันไปนะครับ ก่อนจะไปถึงจุดชมวิวตรงสูงสุดก็จะผ่านจุดชมเมืองเขาก่อนนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างประมาณกลางๆเขานะครับ เราก็สามารถแวะถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับ อย่างจุดชมเมืองนะครับ ก็จะมองลงไปเห็นเมืองระยองนะครับ แต่ถ้าวันไหนหมอกเยอะๆหน่อยก็จะสวยงามนะครับ ถ้าวันไหนไม่หมอกก็มองลงไปก็จะเป็นเมืองปกตินะครับ ก็ลองขึ้นไปครับ อย่างจุดชมวิวสูงสุดก็จะมองไปเห็นยังเกาะเสม็ดนะครับ บ้านเพเกาะเสม็ดอย่างเงี้ยครับ หาดแม่ลำพึงก็ประมาณนี้ครับ ก็ ดูกันไปยาวๆครับ แต่ถ้าเกิดใครมาตอนเช้าๆหรือมาตอนเย็นต้องให้ขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มีนักวิ่งเขามาออก วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ ต้องขี่ช้าๆนะครับ อาจจะหลุดโค้งไป หานักวิ่งเขาได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีนักวิ่งก็จะเดิน มีทั้งเดินทั้งวิ่งแล้วก็ปั่นนะครับ ผมก็จะขี่รถเที่ยวถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดชมวิวนะครับ ไปครับเดี๋ยวดูกันไปยาวๆครับเจอกันก็ จุดชมเมืองนะครับเดี๋ยวแวะถ่ายรูปอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับตรงนี้คือจุดชมเมืองของ นี่ก็แวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นไปยอดข้างบนสุดครับ เก็บบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับผมทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ มาขี่ถ่ายรูปรถ เล่นๆครับแล้วก็ชมวิว แล้วก็จะกลับลงไปหาที่กางเต็นท์นะครับ น่าจะเป็น อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้เปิดให้ เข้า ค้างแรมได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถประกอบ ทำอาหารได้นะครับตามอุทยานช่วงนี้ก็ ใครที่ชอบประกอบทำอาหารก็ ไม่เหมาะนะครับกับอุทยาน ก็เหมาะกับการไปนอนพักผ่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ประกอบอาหารนะครับ อย่างจุดนี้ทางลงไปก็จะชันนะครับตรงนี้คือว่าชันให้เราอ่านป้ายนะครับสังเกตป้ายก็จะมีป้ายบอกทางตรงไหนที่ลงเนินชันตรงไหนขึ้น แล้วก็โค้งหักศอกก็จะมีรูปให้บีบแตรนะครับเผื่อมีรถจากข้างบนลงมาจะสวนทางกัน ก็ให้สัญญาณกันนะครับ ก็มากันสามคันนะครับวันนี้มี เอ็ม เอ็กซ์ สองคัน แล้วก็รถพี่อีกคันรถยี่ห้ออะไรไม่รู้ผมไม่ได้อ่าน ผมไม่ได้ น่าจะเป็นแนวแบบเหมือน คลาสสิกหรือว่าฮาร์เลย์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตรถพี่เขาว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ก็จะน่าจะประมาณคัสห้าร้อยหรือพวกบิ๊กไบค์ประมาณนั้นนะครับ ก็ร่วมทริปร่วมทางด้วยกันได้ครับ ขี่ชมวิวสบายๆครับกับบรรยากาศเย็นๆตอนเช้า ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ากล้องผมก็ ปรับความละเอียดไว้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ แล้วผมจะว่าจะไปขยายให้ขึ้นมาเป็น สัก หนึ่งพันแปดร้อย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรับความละเอียดเยอะ มันกินแบตเตอรี่นะครับพอกินแบตเตอรี่แล้วเราจะ กลัวแบตไปหมดกลางทางนะมันจะเสีย การการเก็บวิวเก็บอะไรอย่างเงี้ย จะขาดตอนนะครับ ผมก็เลยปรับความละเอียดลงให้เพื่อให้เซฟแบตนะครับ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันอีกทีคือจุดชมวิวข้างบนเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศอีกทีครับผม ผมคิดว่าก็คงอีกไม่ไกลนะครับ ก็น่าจะถึงแล้วแหละ เพราะว่าทางก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ ผมก็คิดว่าน่าจะใกล้ถึงยอดนะครับ เพราะว่าทางมันชันๆ ผมก็สังเกตดูว่าคือทางชันๆ ผมก็คิดว่ามันสูงขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็ยังลงเนินมาอีกครับ แสดงว่าก็อีกสักพักครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศ ตรงจุดชมวิวสูงสุดนะครับ ของยอดเขาแห่งนี้นะครับผม แต่ขับมาตอนเช้าๆก็ มีนักวิ่งร่วมทางตลอดครับ มาคนเดียวก็ไม่เหงานะครับ ไม่วังเวงครับ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันเลยจะไม่มีใครเลยครับ เงียบเหงามากเลย ผมเคยขึ้นมาแล้ว แนะนำให้มาเช้าหรือเย็นครับ จะได้มี เพื่อน นักวิ่ง ที่ได้วิ่งสวนทางขึ้นลง เราจะได้ไม่วังเวงนะครับ กับการเดินทางขึ้นมาคนเดียว บางจุด ถนนก็จะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ ลื่นๆ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนขึ้นอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนลง เราจะแตะเบรกแรงเงี้ย มันอาจจะทำให้ปัดหลุดโค้งนะครับ พยายามใช้เกียร์ต่ำนะครับ ถ้าตรงไหนโค้งไม่มั่นใจหรือว่าเนินลงยาวๆเราก็ ใช้เบรกช่วยนะครับ เพื่อให้ลดความเร็วลงมา เพื่อความปลอดภัยนะครับ กับการเดินทาง แต่ถนนก็ถือว่าดีนะครับ ถนนใหม่นะครับ ไม่มี ไม่ค่อยมีผิวขรุขระนะครับ จะมีก็แค่ตะไคร่น้ำนะครับที่ขึ้น แต่ตรงกลางๆก็จะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดเราขี่ด้านข้างๆ ก็จะมีตะไคร่น้ำแล้วก็ใบไม้ที่ว่า มันปลิวเข้ามานะครับ ที่จะทำให้รถเราลื่นได้ จุดนี้ครับ ผมคิดว่าหน้าโค้งสุดท้ายแน่นอนนะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับ ขึ้นไป โค้งสุดท้ายครับ อย่างจุดชมวิวครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ ตรงจุดชมวิว เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ชมครับ แต่ผมจะไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับ ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้เพื่อนๆชมว่า คือจุดสูงสุดก็เออมาเก็บเนี่ยตรงนี้ก็กางเต็นท์ยังไม่ได้ครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลงกลับไป ยังอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ ฝากกดติดตามกันดูคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมอาจจะได้กล้อง action cam ที่ดีกว่านี้นะครับเพื่อที่จะได้เก็บภาพ ที่คมชัดไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม